สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ตรงกับวันที่ 8 มิถุนายน แพทก็ยังตามหาบ้านใหม่ให้คนท้องกับเจ้าตัวเล็กแล้วก็ B2 อยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ยังไงก็ท่านใดมีจิตเมตตาแล้วก็มีพื้นที่ให้น้องสามารถวิ่งเล่นได้ สามารถติดต่อมาหาแพทได้เลยนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ในชลบุรีเนี่ยจะดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ย แพทก็ จะคอยส่งอาหารเม็ดให้นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ที่อื่นแล้วก็มีกำลังทรัพย์ แล้วก็อยากจะพาคนท้องกับลูกๆไปดูแล ก็แพทยินดีนะคะ ติดต่อมานะคะ
เด็กๆว่าไงลูก อ่ะ แม่เอาน้ำแข็งมาให้กินค่ะ อ่ะกินน้ำแข็งก่อนกินน้ำแข็งก่อน กินน้ำแข็งก่อนชื่นใจชื่นใจตัวเล็กลูก โอ้ลูก ตัวเล็ก อ่ะเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้ลูกตัวเล็กกินน้ำแข็งก่อนนะคะ เก่งมากค่ะคนท้องเป็นไงบ้าง เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ คนท้อง คนท้องอยู่ไหนลูกคนท้องมาหาแม่มาโอ้ปวดฉี่ลูก เออเดี๋ยวคนท้องมาหาแม่มาลูก คนท้องอ่ะ อันนี้ให้หนูก่อนถ้าไม่ให้หนูก่อนเดี๋ยวหนูโดนแย่ง เอายาง อ่ะ มาลูกมา กินเลยลูก กินดีๆอย่าให้หกสิคะ กินดีๆกินดีๆลูก กินดีๆลูกอ่ะ กินดีๆลูก เก่งมากลูก แล้วเดี๋ยวมากินน้ำนะคะ กินซะลูก กินน้ำลูกตัวเล็กกินน้ำ กินซะลูก กินซะลูก กินซะกินซะ กินซะลูก กินซะลูก กินน้ำลูกเดี๋ยวแม่จะได้เก็บลูก หมดย่างเก่งมาก เก่งมากลูกอาจุยอาจุย ตัวเล็ก กินน้ำลูก กินน้ำเย็นลูก กินน้ำเย็นนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่แพทเปล่า B2 ครับ เดี๋ยวแม่พาหนูไปทำวัคซีนนะครับโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับวันนี้หนูต้องไปกระตุ้นวัคซีนนะ เป็นกำลังใจให้แม่นะแม่หาบ้านใหม่ให้หนูอยู่นะคะหนูจะได้ไปอยู่บ้านใหม่กับแม่หนูกับพี่น้องหนูนะคะโอเคค่ะถึงแล้วค่ะคลินิกหมอ พา B2 มากระตุ้นวัคซีนดูกระดิกหางอยู่เลย B2 B2 ไปกระตุ้นวัคซีนก่อนนะลูกนะ ไปกระตุ้นวัคซีนก่อนนะโอเคโอเคตามนั้น เดี๋ยวรอกระตุ้นวัคซีนแป๊บหนึ่งนะคะรอคุณหมอก่อนค่ะวันนี้น้ำหนัก 13.35 หนู5 เดือนแล้วนะหนูเกิดวันที่ 27 ธันวาคมใช่ไหม ตอนนี้หนูอายุครบ5 เดือนแล้วค่ะกระตุ้นวัคซีนนะน้ำหนัก 13.35 ครับ รอเดี๋ยวนะคะ ไหนดูหน้าสิ ดูหน้าสิ คิดถึงแม่ป่ะ ไปสอบคิดถึงแม่ป่ะไปเจอเจอเจอ เจอเจอเจอ เรียบร้อยแล้วนะคะวัคซีนครบแล้วนะคะเจอกันอีกทีปีหน้านะคะปีจ๋องเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะไปเดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะกระตุ้นวัคซีนครบแล้ว5 โรคเจอกันอีกที30 เมษายนปีหน้าพี่ฉองไปกลับบ้านไปลูกไป อุ้มน้องกลับบ้านก่อนเพื่อนๆ อุ้มน้องกลับบ้านก่อนนี่คลินิกหมอถึงรถแล้วค่ะ ถึงรถแล้วค่ะเพื่อนๆ พี่สองอยากเล่นกับพี่เปอร์เหรอคะอายุยอายุย อายุยอยากเล่นกับพี่เปอร์ลูก พี่เปอร์มาเล่นกับน้องหน่อยชี้ มีสาวบอกพี่เปอร์มาเล่นกับหนูหน่อยได้ไหม ป่าเดี๋ยวแม่พากลับบ้านนะคะ เดี๋ยวแม่หาบ้านใหม่ให้นะลูก ระหว่างยังหาบ้านไม่ได้ก็อาศัยป้าหนึ่งไปก่อนนะลูกนะ อย่าทำตัวดื้อนะลูกรู้ป่ะ โอเคเดี๋ยวแม่ขับรถก่อนนะคะพี่ชอง ถึงบ้านแล้วนะหนูทำวัคซีนครบแล้วนะคะ จุยจุยจุย ทำวัคซีนครบแล้วนะจะลงยัง ดูแม่หนูอะจุย อะจุยอะจุย ไปลงยัง อุ้ยเจ็บปะลูก หนู อ่ะเร็วลูก ไม่ให้ ตัวเล็กอ่ะ ไม่ให้ลูกเอ้ย เดี๋ยวแม่กวาดพื้นให้ป้าหนึ่งก่อนนะลูก กวาดพื้นบ้านให้พี่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว เก็บวัชพืชออกเรียบร้อย หน้าบ้านสะอาดแล้ว แม่ไปแล้วนะคะเป็นเด็กดีนะลูก แม่ไปแล้วลูกแม่ไปแล้วจ้าลูกจ้าแม่ไปแล้วลูกแม่ไปแล้วลูก แม่ไปแล้วลูกเดี๋ยวแม่ไปหาบ้านให้หนูต่อนะลูกจ้า จ้าแม่ไปแล้วลูก จ้าลูกจ้าแม่ไปแล้วลูกมาหาแม่มา แม่ไปหาบ้านให้หนูก่อนนะลูก คนท้องมาหาแม่มา หาแม่มาลูก อยู่ดีๆนะลูกนะ แม่รู้นะลูก อยู่ดีๆนะลูก ตัวเล็ก ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ แม่ไปหาบ้านให้หนูก่อนลูก แม่ไปคุยกับเพื่อนก่อนนะ ไม่ไปแล้วลูก B2 เป็นเด็กดีนะลูก เป็นเด็กดีนะลูก แม่รู้แล้วลูก ตัวเล็ก แม่รู้แล้ว เดี๋ยวแม่มาอีกลูก นะ เดี๋ยวแม่หาบ้านให้หนูก่อนนะลูกนะ ไปแล้วนะคะ อยู่ดีมีสุขนะลูก อย่ารื้อของนะ รู้เปล่า แม่ไปแล้วลูกคนท้อง อยู่ดีๆนะ ห้ามซนห้ามดื้อนะคะ นะ โอ้ลูก ไปแล้วนะลูก แม่ไปแล้วนะคะ เด็กๆ คนท้อง ดูแลลูกดีๆนะ แม่ไปหาบ้านให้หนูก่อนนะ